ถึงบ้านแล้วใช้เวลาเดินทางจากลาดกระบังกลับมาสองชั่วโมงครึ่งเหนื่อยมาก
เด็กจิ๋วเกิดอะไรขึ้นคะ
คือกับเขาเพิ่งอึตอนเข้าบ้านนี้เองพอเข้าบ้านก็อึแล้วแล้วใจโลก็มาดมๆอากิมเหม็นแล้วก็วิ่งหนีกันไปปรากฏว่าโมโมอึจริงๆด้วย
โม่ไม่ทำแบบนี้ครับโม่
โมต้องอึสิคะโอ้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ฮะ
เดี๋ยวมันสังเกตได้อีกนะ
ไม่อึหรอกไม่แม่ดูแล้วก้นเขาไม่เลอะ
เด็กจิ๋วอ่ะเริ่มงานเลยชิ้นแรกของหนูแล้วเก็บเออโม่
อ่ะหนูบอกว่าถ้าโมอึหนูจะเป็นคน เช็ดใช่ไหม
ไม่ไหวแล้ว
แล้วจิ๋ว
ให้แม่เช็ด
จิ๋วเรา
ไม่แกล้งแม่เช็ด
โม่เป็นหมาของหนูหนูดูแลเองค่ะเนาะ
อืมหนูไม่ไหว
แล้ว
ไปก่อนนะลาก่อน
จะเล่าไหมคะมด
ให้อุ้มยังไม่อุ้มเลยอ่ะเขาเลี้ยงไม่เป็นหรอกต้องช่วยช่วยเดี๋ยวดูใจโลไปแอบนู่นอ่ะตอนแรกอากิมใจโลขออุ้มตอนนี้วิ่งไปละใจโล
ไหนโมดีใจไหมฮะ
โมโมมาอยู่กับเรานะ
ซื้อได้ของโม่นะ
นี่อีป้อมนี่เก็บอื้อให้โมดูหน้าไว้นี่อีป้อมนี่
นี่คนอีกคนเก็บอื้อ นี่คนเก็บอื้อให้โมโดยเฉพาะเลยนะ
ฮัลโหลเด็กจิ๋วนี่ถืออะไรเนี่ยฮะ
ไม้เลอะไม่เลอะ
ที่ทำกับกับอื้อ
จริง
อื้อติดก้นไหม
เฮ้ยเดี๋ยวจะทำเขาตกนะ
ถ้ามันนั่นก็คือ เช็ดเสื้อกับกวางไปแล้วแหละ
อืม
อากิมดูสิ
แม้แต่เมื่อกี้หงายดูแล้วมันไม่เลอะ
ก็ไม่หรอกถ้าว่าส่วนมากแล้วเขาไม่ไม่ อะไรอย่างเงี้ย
อากิมดูสิอื้อติดก้นไหม
ไม่ติดกินหงายดูแล้วเมื่อกี้นี้ป่ะ อ่ะขึ้นข้างบนนะป่ะ
เดี๋ยวเราขอยืมเสื้อหน่อย
จ้ะ ขึ้นบ้านเนาะ อ่ะโม่ขึ้นไปน้องพิมพ์เราจะเอาไปโชว์อวดพี่ๆที่ออฟฟิศก่อน แม่ พอเข้าบ้านมาหมาอึวิ่งกระเจิงเลยเด็ก
นี่นี่นี่พี่มิดมาดูมาดูหมาสิน่ารักไหม
พิมพ์ก็อย่าเล่นเสียงดังมากนะเดี๋ยวเขาตกใจ
เออโม่ตกใจ กวนตลอดเลย
จับหน่อย
โม่ต้องนอนวันละสิบแปดชั่วโมงนะ
ขออุ้มบ้างได้ไหม
สิบแปดเลยเหรอ
เออสิบแปดชั่วโมง
ยังเด็กอยู่ไงต้องนอนเยอะ
น้องเขายังตัวเล็กอยู่นะเสียงดังเสียงดังมากเขาตกใจเนี่ย
เบาๆลูก
สั่นเลยอ่ะ
ตัวสั่น
ถ้าสั่นเขาคือกลัวนะ
กลัว
เขาตัวเล็กน้องเขาตัวเล็ก
ตัวสั่นอยู่เลยครับน้องพิม
พอแล้วเดี๋ยวใจโลเดี๋ยวก่อน
เขาเป็นหมาพันธุ์เล็กเราต้องต้องเล่นกับเขาเบาๆเด็กๆด้วยเดี๋ยวตกใจโม่ตกใจ ช็อกได้เลย
เนี่ย
โมโม่หน้านิ่งเลย
ตัวสั่นเลยลูก
เขากลัวเขาเสียง
กลัวกล้องปะเนี่ย
ไม่กลัวกล้อง
อายอาย
กลัวใจโลกับพิมพ์นั่นแหละ
อาย
วิ่ง
น้องหมาถ้าเขาเปลี่ยนที่เขาจะกลัวนะเราต้องให้ความอบอุ่นเขาก่อน
เดี๋ยวจับหูจริงอย่าเพิ่ง
ไปกดกลัวอีก
จับรูปได้รูปได้อย่าไป
ทำความเคยชินก่อน
ส่วนอ่อนๆอย่าไปจับนะครับหู
โม
หางอะไรนี้อย่าไปจับนะ
มาบ้านใหม่แล้วนะรู้ป่ะเนี่ย
สงสัยมันอยากหาแม่มันนะ
มีนอนขี้ด้วยอะ <laughs> นอนฟุบเต็มเลย
ไม่หรอกเขาแยกกับแม่เป็นหลายเป็นอาทิตย์แล้วมั้งเห็นที่น้องบอกฟัง
เอาหูเศร้าวัน
ยังหวีผมไม่ได้หรอกครับพี่คิดดูกระกระเทิงมาก
ไม่หรอกมันขนมันเป็นแบบนี้นี่นุ่มนะแล้วก็ไม่ได้พันกันนะเป็นแบบนี้ขนมันจะยาวมากถ้าโตแต่เดี๋ยวต้องไปตัด
ไม่เห็นเห็นดูตรงหน้ามันดูยุ่งยุ่ง
เอาขึ้นมาบนบ้านแล้วนะคะนี่
อ้าวเจโรเป็นคนดูแลเหรอคะ
น้อง Prim ไล่ไปกินข้าวก่อนคุณแม่บอกให้น้อง
ต้องหาไว้ก่อน
Prim ไปกินข้าวก่อนนี่คุณแม่จะรีบเอาน้ำให้เขากินก่อนเพราะว่าอันนี้เป็นที่ให้น้ำ
ไปไหนไหม
ก็คือซื้อมาจากที่ร้านเขานั่นแหละที่ฟาร์มอ่ะ ก็คือมันจะเป็นอย่างนี้เอาหนีบไว้หนีบไว้กับกรงแล้วก็น้ำมันจะออกนี้ถ้าเขาเอาปากไปดุนๆกับลูกเหล็กตรงนี้น้ำจะออกแล้วก็เอากระป๋องอะไรก็ได้ปุ๊บอย่างนี้ใส่ไป เดี๋ยวจะไปเอาน้ำล้างแล้วก็เอาน้ำให้เขากินก่อนนะ
ไปไหน
คือเราเดินทางมาตั้ง สองชั่วโมงครึ่งแล้วจากลาดกระบังรถติดแบบสุดๆอ่ะ
ไหนเด็กจิ๋วเขาทำอะไรอยู่คะ เด็กจิ๋วไม่เห็นเลี้ยงโมโม่ของตัวเองเลยค่ะเด็กจิ๋วคะ
กินข้าวค่ะ
อืม เสร็จยังคะ
จะไปดูเลมอนนิดนึงแล้วเดี๋ยวกลับมากินไอ้ไก่กับซอสมะเขือเทศต่อมาค่ะแม่
อืม
เขาตัวเล็กมากเลยต้องระวังเลยอ่ะ
ให้มันแท้ๆเล่นไป
เขา เขายิ่งเอาไปวางกับผ้ากับพรมขาวๆด้วยแล้วนะ
อืม
ฮะกวาง
หืม
อย่าใช้พรมขาวๆนะ
มองไม่เห็นใช่ไหม อ่ะโมกินน้ำ
โม่โม่
กินน้ำไหม โม
เอาก่อนเลย
มันหิวน้ำป่ะไม่รู้ไม่ได้กินมาตั้งสองชั่วโมงข้าวก็ยังไม่ได้กิน เนาะ
เดี๋ยวยื่นไปให้มันเลย มันก็คงกินเองละมั้ง น้ำโม่น้ำโม่
น้องพิมปล่อยก่อนลูก
แค่น้ำโม่แค่
อุ้ย
แม่ถือเฉยสิ
น้ำโม่
เดี๋ยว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 อ่ะอ่ะอ่ะ
แม่ต้อง ไม่ใช่คุณแม่จิกเอาไว้ให้ถือเฉย
กินไหม
กินได้
กินอยู่กินแล้วกินแล้วกินแล้ว เลียเลีย
หิวน้ำนะเนี่ยกินใหญ่เลยอ่ะ หิวน้ำใช่ไหม เหมือนใจโลเลยนั่งรถมาหิวน้ำใหญ่เลยกินใหญ่เลย
ให้เฮโรดุดมั้งสิแคมูล
มาม่าฮิโล
ไม่เอาแม่เป็นไรเกรงใจ กินน้ำไปแล้ว
เกรงใจโม่เหรอ
ฮะ
เอาเอากระป๋องอาหารมาด้วยเร็วๆต้องให้ข้าวเขาแล้ว
อ๋อจิ๋วทำงานด้วยค่ะเด็กจิ๋วคะ
เอากระป๋องอาหารให้
กระป๋องอาหารอยู่ไหนคะเด็กจิ๋วคะ
รับทราบค่ะ
เอา
นอกจากเด็กจิ๋วชิวเอาแล้วไม่มีตั้งสี่ช่องนะคะช่องที่หนึ่งค่ะช่องเด็กจิ๋วนิวทอยนะคะช่องที่สองช่องเด็กจิ๋วแอนด์ดรกอนนะคะช่องที่สามค่ะ Little Chef ค่ะช่องที่สี่ค่ะ Small World นะคะ มีตั้งสี่ช่องนะคะคือน้ำพิมพ์ฝากเพื่อนๆ subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะบ๊ายบาย